กราบสวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งใน Channel Consider ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามด้วยนะครับ ผมรีวิวสกิลเรื่อยๆนะ รีวิวอีกเยอะเลยสกิลเรียนนี้เพียบ ไง วันนี้จะมารีวิวสกิล ฝ่ามือเพลิงสุริยัน อ๋อชื่อเท่ไหม ไม่ใช่นะ จริงๆแล้วไม่ใช่ชื่อนี้ ชื่อฝ่ามือกองฟืนสุมเพลิง <laughs> ชื่อเหมือนจะเท่นะตอนแรก จริงๆแล้วมันตอนที่เอาแรกมาเนี่ย มันจะชื่อว่าฝ่ามือไฟลุกโชติช่วงอ่า แต่พอเรียนมาแล้วกลายเป็นฝ่ามือกองฟืนสุมเพลิง ถ้าผมเป็นคนแต่งนะ ผมจะต้องแต่งว่าฝ่ามือเพลิงสุริยัน โอ้เท่มาก อืม วันนี้ตัวละครรับเชิญนะครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยไม่มี skill นี้ ยังไม่มีคู่ ยังไม่มีคู่ใจนะครับ <laughs> คู่หูนี่แหละนี่ อ่ะ อย่าเพิ่งนอกเรื่องอ่ะงั้นนอกเรื่องอีกนิดนึงแล้วกัน เนี่ยพอพอเห็น skill นี้นะผมนึกถึงเพลงนี้เลย ใครอาจจะเกิดไม่ทัน ยังไม่เป็นเด็กเนี่ยต้องเพลงได้ยินเพลงนี้ เพลงมันเป็นเพลง ไฟในฝน ลองงี้ท่ามกลางฝนตกมาลาวฟ้ารั่วแต่ใจฉันมันร้อนรุ่มเหมือนไฟ นะอาจจะไม่เคยฟังอะสิ <laughs> ไปหากันเอาเองนะเพลงไฟในฝน เอาครับ นอกเรื่องอีกแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวกินไปแล้วหนึ่งนาที เราจะมาอธิบาย skill นี้กันเลย skill นี้ชื่อ skill ฝ่ามือกองฟืนสุมเพลิง skill นี้มีเป็นสายไทเก๊กนะครับ วิชาเป็นภายใน damage ออกเป็นภายในประเภทอ่อน อืมเป็นภายในประเภทอ่อนมีทั้งหมดเจ็ดกระบวนท่าด้วยกัน เริ่มกันที่ skill ที่หนึ่งนะ skill ที่หนึ่งนี่ skill กระลอกน้ำหัวใจเอ้ยละลอกน้ำหัวใจ กระลอกน้ำอะไร อ่า skill นี้เป็น skill ยิงยิงไกลล็อกหนึ่งเป้าหมายสิบเก้าเมตร cooldown สองวิ บวกพลังโจมตีเลขน้ำเลขแดงเนี่ยเลขแดงเลขแรงเลขแดงเนี่ยพลังประชิดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะพลัง ระยะประชิดของเรามาบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังภายใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันวิชาภายใน เอฟเฟกต์ของมันก็คือ พอยิงปั๊บเนี่ยจะติดเอฟเฟกต์หัวใจ เมื่อโดนเป้าหมายสาม ซ้อนกันสามครั้งแล้วจะทำให้ลดความเร็วหนึ่งวิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งวิแต่ที่เลเวลสองเนี่ยเป็นสองวิผมว่าเลเวลละวิ ไม่รู้ว่า พอเลเวลเจ็ดเนี่ยเจ็ดวิหรือเปล่า นานมากถ้าเจ็ดวิเนี่ยนานมาก อ่ะ skill ต่อไป skill ที่สอง skill นี้เป็น skill สี่เมตร ตัดการ์ดไม่ล็อกเป้า ข้างหน้า สี่ เมตร cooldown ทั้งหมด สอง วินาที พลังโจมตีระยะประชิดกับพลังวิชาภายในบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปบวก skill นี้ เอฟเฟกต์ของมันคือเมื่อตัดการ์ดเนี่ยจะทำให้ติดแข็งทื่อ แล้วก็ติดปลดอาวุธ หนึ่ง วิ ที่เลเวลหนึ่ง หนึ่ง วิ ถ้าเลเวลเจ็ดจะเจ็ดวิหรือเปล่า เออ ไม่แน่ ไม่แน่นะ เดี๋ยวต้องอัพไปดูนะ ต่อไป ต่อไป skill นี้ กวางมีชีวิตชีวา กวางมีชีวิตชีวา <laughs> ทำไมต้องเป็นกวางเลยงงเลย skill นี้เป็น skill ป้องกันนะครับ skill stand ใช้ cooldown หนึ่งวิเท่านั้น เมื่อป้องกันแล้วเนี่ย จะติดเอฟเฟกต์ กวาง อย่างที่บอก แต่ละครั้งครั้งเนี่ย จะป้องกันความเสียหายเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกัน สิบ วิ ทับซ้อนกันได้สอง สองขั้น อ่า สองขั้น ที่เลเวลหนึ่งนะ สองขั้น ที่เลเวล ต่อต่อไปเนี่ย น่าจะขึ้นเป็นขั้นหนึ่ง ขั้นละเลเวล แต่มันมีข้อเสียอยู่ว่า เมื่อ เมื่อเราไม่ได้ตั้งการ์ดเนี่ย เราโดนโจมตีแบบไม่ตั้งการ์ดเนี่ย จะลด ขั้นของกวางเนี่ย ต่อฮิตเลยนะ หนึ่งขั้นเลย ซึ่งเป็นข้อเสียมากๆ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใช้ skill เนี้ยนะ อึดกว่าโพธิสัตว์เมตตาอีก ผมบอกเลย มีเอฟเฟกต์เหมือน skill ไร้ข้าง ปานไร้ข้างอ่ะ โอ้โห สุดยอด แต่ดันถ้าไม่กาด ดันลดหนึ่งขั้นต่อฮิต กลายเป็นไม่ดีไปเลย ตอนแรกเหมือนดี อืม ลด แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ สองขั้นก็สิบหกแล้วอ่ะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ ลดพลังตัวพลังโจมตีอ่ะ ทุกอย่างเลย skill ต่อไปนะครับ กระบวนท่าต่อไปสิแหม มีคนบอกว่าเรียก skill skill มันเป็นกระบวนท่า จะเรียก skill ได้ไงกระบวนท่า กระบวนท่าต่อไป กระบวนท่ากระสับกระส่าย นี่ กระสับกระส่าย กระสับกระส่าย มี cooldown ทั้งหมด ยี่สิบ วินาที skill นี้ ระยะ skill เนี่ย skill นี้เป็น skill swap เขาเรียก swap ถ้าใครเล่นแบบ .A อะไรเงี้ยจะรู้ swap swap สลับเปลี่ยนที่ระหว่างเรา แต่ไม่ใช่สลับเปลี่ยนที่ เรากับคู่ต่อสู้นะ สลับที่เปลี่ยนสลับเปลี่ยนคู่คู่หูเราเหมือนว่า เอ็น พี ซี อ่ะที่เราเรียกมาเนี่ยเป็นบอทเนี่ย สลับกับตัวเราในระยะ ระยะเนี่ยที่ผม ลองดูแล้วเนี่ย ระยะมันเป็นประมาณ สิบเก้า เมตร อืม ไกลไหม สิบเก้า เมตร ไกลนะ สิบเก้า เมตร แต่ส่วนมากคู่มันจะเดินตามเนี่ย กว่าจะทำได้ระยะสูงสุดนี้กดนานมากเลย สิบเก้า เมตร ลดเลือดตัวเอง พอกดใช้ skill เนี้ยลดเลือดตัวเองเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อืม เวลาถูกโจมตีเนี่ยจะลดความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งวิ ตอนสวาปมาเนี่ยปุ๊บ ใครอยู่แถวๆนั้นน่ะรอบๆตัวเรา จะติด กระบวนท่าต่อไป กระหายแสวงหา ชื่อท่าแต่ละท่า ท่านี้เป็น skill ล็อกตัวนะครับ ตีเป้าหมายสามครั้ง cooldown แปดวินาที ระยะ skill เนี่ยสองเมตร ใช้ร่วมกับตัวเบาได้ พลังโจมตีประชิดที่บวกกับ skill นี้ แล้วก็พลังวิชาภายในเนี่ยบวกอย่างละ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เป็น skill ล็อกเป้าตีธรรมดา สามครั้งนะ skill ต่อไปนี่ skill นี้ทีเด็ดของสายวิชาสายนี้เลย กระบวนท่านี้ทีเด็ดเลย กระบวนท่านี้มีชื่อว่าไฟลุกโชติช่วงนะฝ่ามือไฟลุกโชติช่วง ตอนแรกนี่ชื่อนี้เลย เด็ดแน่นอน skill นี้ skill นี้มี cooldown ทั้งหมด สิบห้า วินาทีครับ แล้วก็ใช้รอบตัวเราเนี่ย มีเอฟเฟกต์เนี่ย damage รอบตัวเรา รอบตัว สี่ เมตร รอบตัวเรา damage ที่บวกพลังวิชาประชิดกับพลังวิชาภายในเนี่ย บวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ skill นี้นะ บวกเข้าไปอย่างละ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของมันก็คือในระยะ สี่ เมตรรอบตัวเนี่ย เมื่อเรากดใช้เนี่ย เมื่อศัตรูเดินเข้ามาใกล้ จะทำการผลักศัตรูออกไป เจ็ด เมตรนะ สี่ เมตร พอเดินเข้ามาใน สี่ เมตรเนี่ย ผลักปุ้งออกไปหากระเด็นจากจุดที่ สี่ เมตรเนี่ย กระเด็นออกไป เจ็ด เมตร เท่ากับว่าศัตรูเนี่ยห่างเราเข้าไปอีก เจ็ด เมตร เจ็ด บวก สี่ สิบเอ็ด เมตร กระเด็นออกไปห่างจากเราเลย สิบเอ็ด เมตร โอ้ ไกลมาก แล้วก็ติดสถานะด้วย เมื่อศัตรูที่เนี่ยเข้ามาโดน skill นี้จะติดสถานะไฟโชติช่วง อ่า ติดสถานะไฟโชติช่วง สี่ วินาที เมื่อสิ้นสุด เอฟเฟกต์นี้แล้วจะลดความเร็วคู่ต่อสู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วิ อืม ถือว่าเป็น skill ทีเด็ดของอันนี้เลย แต่ แต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เราเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆกับ partner แล้วนะ คู่คู่หูเราเนี่ย ไม่งั้นใช้ skill นี้ไม่ได้ ต้องอยู่ partner ต้องอยู่ในประมาณระยะ ห้า เมตร ระยะ ห้า เมตรจากเรานะ มันถึง แล้วก็เป็นแกน คือแบบว่าสองคนมารวมกันตรงกลางระหว่างสองคนนะ ไม่ใช่ว่า partner จะมาพุ่งมาหาตัวเราแล้วใช้ skill นี้เลยนะ จะเป็น skill อยู่ตรงกลางระหว่างเรากับ partner ให้มาแบบว่ามาเจอกันตรงกลางเนี่ย แล้วก็ใช้ skill นี้ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดู อ่ะ skill สุดท้าย skill สุดท้ายชื่อไฟตัณหา ชาลี ไม่ใช่ ไฟตัณหาเฉยๆ ไม่ใช่แหละ เริ่มไป เริ่มไปนอกเรื่องเลย ใบใหญ่แล้ว อัน skill นี้เป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายใช้โทสะห้าสิบอ่า skill นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เป็น skill ulti ธรรมดา ธรรมดาล็อกเป้าหนึ่งเป้าหมาย แต่ก็แรงอยู่นะ ผมว่าผมก็ว่ามันแรงอยู่ โจมตีเจ็ดครั้ง พลัง damage ไอ้พลังระยะประชิดเนี่ย บวก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พลังวิชาภายในบวก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เอฟเฟกต์สวยมากเลยนะ skill นี้ ว่ามันเท่ดี skill ฝ่ามือมันดูเท่หมดเลยเกมนี้ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราผมมาลองใช้ให้ดูแล้วกัน skill นี้ต้องทำการเรียกคู่หูออกมาก่อน ถึงจะใช้ได้ทุก skill จริงๆแล้วใช้ได้เกือบทุก skill นะ ยกเว้นท่าที่ต้องรวม รวมตัวกันที่บอกว่าเป็นตัวเหลืองนะ เออ ลืมบอกไปว่าท่าไฟลุกโชติช่วงเนี่ยเป็นตัวเหลืองด้วย ที่ที่ผลักศัตรูออกอะเป็นตัวเหลืองด้วยนะ ใช่ละ ออกศึกกึ๊บ เรียกเฮียก็เรียกโปเกมอน โอเค ทำการสู้ สู้ได้เฉพาะประลองเท่านั้น ปักธงเนี่ย จะใช้ไม่ได้ คู่หูจะไม่โจมตี จะใช้ skill ให้ดู ไม่ต้องไปสนใจคู่หูโจมตีนะ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดู skill แรกนี่ กระลอกหัวใจ เอ้ยไม่ใช่ ละลอกละลอกน้ำหัวใจ <laughs> กระลอกอีกแล้ว นี่เมื่อยิงครบสามทีปุ๊บ ติด slow นะ ดูทันไหมครับ หนึ่ง สอง ปึ๊บ ติด slow ความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคู่หูนิ่งๆก่อน skill ที่สอง skill ตัดการ์ด ปุ๊บ การ์ดเดี๋ยวผมจะการ์ดให้ดู ปรากฏ อ้าว จำโดนตัดการ์ดซะงั้น น่านี่ปลดอาวุธปลดอาวุธ เอาไม่ทัน สมมติปลดอาวุธ skill ที่สาม skill อัน skill stand ป้องกัน เดี๋ยวจะตีให้ดู อ่า นะ ติด ติดปุ๊บ นี่ กวาง แปดเปอร์เซ็นต์ สองอัน เมื่อเราเนี่ย นี่ เมื่อเราโดนตีแบบไม่ป้องกันเห็นไหมลดเลย หาย หายไปแล้ว skill ที่สี่นี่จะหายตัว สวาปสวาปปุ๊บ นี่ เมื่อกี้ damage ขึ้นนี่เลือดเราลดนะ ไม่ใช่เลือดศัตรูนะพันหนึ่งอ่ะ <laughs> ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรา ต่อไปต่อไป skill นี้ ปุ๊บปุ๊บ skill ล็อกเป้าอ๋อเท่เท่ อีกทีอีกทีอีกทีหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเพิ่งตี <laughs> skill ต่อไปเลย skill ไฟลุกโชติช่วงนี่เดี๋ยวดูนะระยะสี่เมตรนี่สามสี่ใช้ปรับกระเด้งทันที ปุ๊บอ่า อ่าไงล่ะนี่ลด ความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครบสี่วิ skill สุดท้าย skill ulti ไฟตัณหาเท่มาก ปุ๊บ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  อ้าว กำ คู่หูมาขัด แย่ที่สุด ต้องเก็บ stat ใหม่เลย กำกำ อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอ๋อเนี่ยเท่เท่ <laughs> โอเคครับ จบกันไปสำหรับ skill ฝ่ามือเพลิงสุริยันเอ้ยไม่ใช่ไฟลุกโชติช่วงเฮ้ยไม่ใช่ นั่นมันชื่อ skill อะไรเนี่ยลืมแล้วฝ่ามือกองฟืนสุมเพลิง <laughs> โอเคครับ จบกันไปสำหรับ skill นี้ skill นี้ ไม่มีอะไรมากนะเป็น skill แบบเล่นสนุกสนุกแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอให้ใครถูกใจนะครับ กดติดตามด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะรีวิว skill ต่อ skill ต่อไปเรื่อยๆเนาะต่อไปเป็น skill อะไรดี ลองลองโหวตกันก็ได้ลองเขียนเขียนมาถ้าถูกถ้าผม คิดว่าเออ skill นี้คนอยากรู้เยอะเนี่ยเดี๋ยวจะไปรีวิว skill นี้ให้โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย